ลาวานห้อยหัวเสียชีวิตแล้วก่อนหน้านี้ยังหายใจอยู่ในทะเลถูกลักดันให้ออกสู่ทะเลใหญ่ก็กลับมามาพักอยู่ลำพังใกล้ตาย เพื่อหยุดการทรมานจึงใช้ปืนนักวิจัย์ละวิเชลัยพบว่าเจอถุงพลาสติกจำนวนมากในท้องของวานไม่วานอัดตาย To be honest, I thought, holy, this is a whale full of plastic. It was just one bag after the other. Handfuls of plastic. Over 30 plastic pieces. And it felt like home. it's endless, really. Complete shopping <coughs> bags <coughs> and wrappers and, and and food bags. That's when it, it hit us. That's, we had a plastic whale. Here you see some this tacos, cheese and onion. ข่าวไปทั่วโลก2015ต่อไปนี้มีภาพไม่น่าดูไม่อยากดูให้หยุดเอ่าทะเลตัวใหญ่มาก

Could you one of the swabs, the sterile swabs, could you for, like put them into the iodine and then we're just gonna try to clean it? Team Satova Pet. Oh I said some คือหลอดพลาสติกหลอดพลาสติกไม่ควรทิ้งหลอดพลาสติกลงพื้นเพราะจะปลิวสู่แม่น้ำลำคลองและไปสู่ทะเลและก็ทรมานสัตว์มากมายถุงพลาสติกเช่นกันพลาสติกทุกชนิด อีกหนึ่งตัวประสบชะตากรรมทรมานแบบเดียวกันมันคือหลอดพลาสติกพลาสติกทุกอย่างอันตรายกลายเป็นไมโครพลาสติกแล้วก็ก่อโรคในมนุษย์ ุกพลาสติกเมื่ออยู่ในทะเลแตกเป็นไมโครพลาสติกไปอยู่ในโปรโตโซัวไปอยู่ในสัตว์เซลเดียวไปอยู่ในปลาแล้วก็คนกินปลาไมโครพลาสติกก่อโรคในมนุษย์ถึงแก่ชีวิต ตายอีกเช่นกันด้วยถุงพลาสติกถุงพลาสติกหลอดพลาสติกฆ่าอีกามากมายตายทุกวันนับไม่จบสิ้น